สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ วันนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาตามน้องปั้นนะครับน้องปั้นที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยบอกถูกข้างบนนะครับ79 นะครับ
น้องปั้น นะครับ บอกเลขถูกดี
งวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเดี๋ยวแอดมินจะพาพี่น้องเข้าไป สอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับมื้อนี้แม่เพิ่นบ่อยู่อยู่แต่เพิ่นผู้เดียว
ปั้น
เชิญพี่น้องเข้าไปติดตามและรับชมรับฟังได้เลยครับ
ไปใส่ ปั่นจักรยาน เลขออกตัวใดก่อนเลขออกตัวใดก่อน นะ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ตาทำมาจากจังหวัดนะ ฮะ ฮะ เลขออกตัวใดก่อน
6 6 กับ 9
6 กับ 9งวดนี้บ่ เยอะตัวดิ ห้ามตัวเด้อ
ก็ได้
ฮะ คุณจากว่าเขียนเป็นว่าเอา
เจ็ดเป็น
เขียนเป็นใส่6 กับ 9เขียนยังไง ฮะ
เนี่ย
ใส่6 กับ 9เป็นตัวยังไงเขียนตัวยังไงเขียนในตาเหมือนกันนะ มันสิออก6 กับ 9ติ มันคือเป็นตัวเดียวกันมันที่ออกอยู่ป่ะ
อือฮึ
ฮะ
ออกกู
ใครในเขียนให้เบื้องนี่เขียนได้ปะ
ได้
เดี๋ยวตาเสียวมาให้เขียนได้ เอาเขียนกันนะ เอา เป็นไง6 กับ 9
แสดงว่าตัวไปโรงพยาบาลมาก
เขียนหน้านี้ก็ได้อ่ะเขียนหน้านี้อ่ะ ที่เขียนกลางๆนี่ก็ได้เขียนกลางๆเลย
ข่าวอยู่ พ่อจัก เที่ยวไป พ่อจักไป อะไรมาก่อน ไม่ได้ตาย แดงมาแล้ว ไม่ได้รับคนเดียวซ้ำ แต่ว่ากูที่
นะ มันจังสั้นบ่เดี๋ยวนี้ มึงดู
เขียนตัวไหนล่ะ มันตายแล้ว
6 กับ 9ไอ้ไหนเขียนเป็น50นะ
มันว่า50เนาะ
ฮะ
จำผิดมันว่า 50
ที่แรกเขามา
ที่แรกกันว่า50ดีเนาะ ที่แรกว่า50มันมาถามนี่ว่า6 กับ 9บ่ให้เขียนไว้เขียน50
อยากแต่ย่างเลย ตายไปอ่ะ
<laughs> มันจะเป็นตัวใดแท้ เนื้อปั้น
เรื่อง
เป็นตัวเขียนนี่บ่หรือเป็นตัวใด
ว่าแฟน
เอาเดี๋ยวสิตีให้นะครับเด้อ
ว่าไป
เอา เขียนหนังสือท่านได้เป็น แต่ว่าเพิ่นเขียนออกมาตัวนี้ ตัวนี้กันแปลออกมาก็สิได้50นะครับ ตัวนี้เป็น50เป็นตัวกลับกันก็สิเป็น20นะครับ
ใส่แบบแล้วไม่
ร้านน้อยนะครับว่าถ้าเห็นพ่อใหญ่เฮงมาเพิ่นสิแล่นมาหาโลด อยากบอกเลข เอา โอ้ย ตอนนี้นี่เป็นน้องเพิ่นเพิ่นซื้อข้าวปั้นนะครับ เอาไม่เลย
โอ้ยใส่ไปยัง กูบอก มัน6 ล้านตัวเลย
นะครับ น้องข้าวปั้นเพิ่นเขียนให้นะครับ
บอกกูว่าไปเยี่ยมมันเงิน40,000พากันได้
50กับ20นี่ครับลายมือเพิ่น
ที่แท้เขาพาไป
ลายมือเพิ่นที่เป็นตัวนี้นะครับ
ได้ยัง เงิน40,000อะไรแท้เขาพาไปเอา
อันนี้เป็นลายมือของน้องข้าวปั้นนะครับเด้อเนี่ยอันนี้พ่อเฮงเป็นผู้แปลออกมานะครับ
40,000แม่ที่
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับ น้องที่แรกเพิ่นบอกว่า
คนละ 40,000 แล้วเปล่า
6 กับ 9 นะครับ เพิ่นว่า6 กับ 9เอา
เพราะไม่เห็นสภาพ
6 กับ 9นี่เพิ่นเว้านะครับ69
ว่า
อันนี้น้องเพิ่นเว้านะครับ
ช่วยกันได้ซ้ำนี่แหละเขาช่วยคนละ 40,000ดีแล้ว
แต่ว่า อันนี้เป็นลายมือเพิ่นนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายยังยัง
อันนี้ลายมือ นะครับเป็นลายมือน้องเพิ่น
ดีแล้วว่าได้40,000
นี่ลายมือเพิ่นนะครับเด้อ
ว่าแล้วบ่ ใส่นี่ก็บ่ใส่
นี่ เอาพี่น้องก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ
เนี่ยอยู่ในบ้านเลย
เพิ่นเขียนในหางเดียวนะครับ
ว่าไปแลน
แต่ว่าตอนเว้านี่เพิ่นว่า6
สภาพ
กับ 9แต่ว่าตอนเขียนเขียนให้ 50นะครับนี่
ถ่ายรูปไหม ถ่าย
เขียนให้
ไปคุยกับ
50 มันออกตัวนี้บ่น้องปัด ฮะ ออกตัวนี้บ่ ออกตัวนี้หรือตัวใดออกตัวเขียนนี่บ่ อ๋อเพิ่นว่าออกตัวเขียน
นี่มันเนี่ยเขาไปอบรมเขาให้ไป
งวดนี้บ่พลาดแม่นบ่ ฮะ งวดนี้บ่พลาดแม่นบ่
เขาเจ้ามีงบมาอีกแล้ว
ว่างวดนี้บ่พลาดเลยครับเด้อ ก็ทายยากจักหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องเพิ่นก็มีแต่สิไปเล่นนะครับก็บ่ได้สอบถามบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นนะครับ มีแต่สิไปเล่นเพิ่นฟังเล่นคือว่าเด็กน้อยผู้ชายฟังเล่นนะครับ มีแต่สิไปเอ้าเพิ่นไปดีเพิ่นยังเขียนตัวเลขให้นะครับ
ตามเงิน500,000 ล้านนั่นเอง
50นะครับหางเดียว นี่เป็นลายมือเพิ่นนะครับเด้อ นี่ลายมือน้องปั้นนะครับ น้องข้าวปั้น แต่ว่ากัน ตอนเพิ่นบอกกันแอดมินย่างมาถามเพิ่นเพิ่นว่า6กับ9ว่าซั่น แต่ว่าปัดให้เขียนให้เขียน50นะครับ50หรือ20ก็ได้นะครับ เอาพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ โซกๆมันๆ ขอให้น้อง ดวงของน้องพาพี่น้องโชคดีเด้อนะครับ โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนำกัน ทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาตามน้องใหม่นะครับ ใกล้ๆมือหาเทียเพิ่น บอกอีกนะครับเดี๋ยวสิร้องให้แม่เพิ่นถามเพิ่นเบิ่งอีกนะครับว่าเพิ่นสิ ให้ตัวเก่าบ่นะครับเพิ่นสิเว้าคือเก่าเว้าแบบเก่าบ่ จังมาตามกันเนาะครับเนาะเดี๋ยว ใกล้ๆมือไว้ออกนะครับใกล้มือประกาศผล จังมาตามเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคๆกันมันนำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ